สวัสดีครับ วันนี้เรามีหอยลายนะครับ เราจะมาผัดน้ำพริกเผากันนะครับ วัตถุดิบก็จะมีหอยลายครับ น้ำพริกเผาครับ พริกกระเทียมซับครับ พริกจินดาหั่นแฉลบครับ นมข้นจืดครับ แล้วก็ใบโหระพาครับ วัตถุดิบพร้อมเรามาเตรียมน้ำซอสปรุงกันครับ เริ่มต้นด้วยน้ำพริกเผาครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวตาแกะครับ น้ำตาลนิดนึงครับ เพราะน้ำพริกเผาหวานอยู่แล้วครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ทุกอย่างเข้ากันดีเรามาเริ่มปรุงกันต่อครับ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนนะครับ เอาพริกกระเทียมสับลงไปผัดครับ ผัดจนเหลืองหอมครับ จากนั้นเอาหอยลายลงไปผัดครับ ทุกอย่างเข้ากันดีหอยเริ่มสุก เอาน้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดครับ ผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันครับ มันรู้สึกแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดนึงครับ พอหอยสุกทุกอย่างเข้ากันดีก็เอาพริกที่เราหั่นแฉลบใส่ลงไปครับ ผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาครับ ผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันจนใบโหระพาสุกครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ หอยลายผัดน้ำพริกเผาครับ